ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ
ป้าจ่าเอ็มอดใจไม่ไหว
มากินลาบแล้วมากินลาบด้วยครับ
โอ้
สาวกับสามกระติบ
มัก
ยจ่าเอ็มแม่ได้คลิป
หัวใจป่ะ
นี่นะคะ
ซอสนี่ไหม
ปลา
เอาอีกมาเอาอีก
พอดีเลย
อื
นะเอาอีกนะลูก
ม
เขาสิ
เออ
จ่าเอ็ม
กินดิบ
เอาอีก
ก็
หลาย
โอ้
ทดสอบแล้ว
แม่ข่อยไปแน่
อัน
ทดลอง
เอาเกือบเดี๋ยวมันมันหลายอยู่หรอกอีก
มันหลาย
เจ้าคนอยากกินทุกน้ำนะเจ้าพี่แอนเราอยากกินน้ำ
เออกินแค่
ว้าวบาปเพิ่นหลายพอเฮ้ย
หลายคนเลยนะ
เนื้อเจ
คือคืออย่างหลายแท้
พี่แอนนี่ไงถาดนี้เจ
ขาดเหลืองอะเจ
อ๋อไม่เป็นไร อันนี้ก็อันนี้เอาไปแล้วกัน
เอาหมดเลยแล้วกัน
อันนี้เอาไป
อืม
เอออันนี้อาจจะเอากลับไปเงิน
อืม
เออโอเค
เอา
เอาไป
ห่วย
พี่อ้อย
เพราะว่ามันเจ
เครื่องสำคัญเลยแหละตี
พอพอ
เอาละ
ไปคั่ว
โอ้ยกับข้าว
คือสีดคักเทนูเดี๋ยวนี้ฮะ
แซ่บเนาะ
เดี๋ยวไปหาทอดเนื้อเจมากิน
อันใดเสดแม่
ครับก็ลุงกับป้าก็ไปธุระนะครับ ไปธุระสกลนะครับ
ไป
อืม
มามาพี่น้องมา
ไปธุระสกลไปธุระเตางอยนะครับ
ไม่ใหญ่นะ ซิดดาวplease
อ่า
ไม่ใหญ่ซิดดาว
ดาวพีชกินน้ำเดียว
กินน้ำเดียว
ไม่กินเขาเด้อบ่าไม่กินเขาของตาเด้อ
หม้อหม้อต้มเอาหม้อทางพี่ก็ได้เนาะมา
เออ เอาไปไว้จะก้อนมาต้มน่ะ
เอาไปค้างเตาคือเก่า
มาเด้อมาเด้อกินเด้อแมงวันสิกินก่อนเฮาเด้อแมงวันสิกินก่อนเฮาเด้อ
เดี๋ยวดากดำเลยนี่เอานะ
มาเด้อมากินข้าวเด้อ
ต่อบอกเอาพ่อใหญ่นะ
นั่ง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 
ไปทำธุระ
ครับผมเราก็กลับมานะครับ ผมหลังจากที่
อัดยาพาราไป
มาเลย
หลังจากที่ป้าแตนปากแตกนะครับ
นะ
ป้าแตนเป็นยังก่อ
ปากแตก
ปากแตก
คือแตก
จากเพิ่นเป็นได้โดนแล้ว
รักเนาะ
โอ้อันเพิ่นเป็นอันนี้ปากพ้อง
ทอดไง เออ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาปากแตกเนาะ
เอาแม่ใหญ่มาน้องปอนไปนั่งกินข้าว
อ้าวเลยค่ะมื้อเช้า
หนักกระติบเผาเฮาคือหลายอันอยู่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กับข้าวหลายมือนี่
ยืนเบิ่งบ่อิ่มเด้อ
ไอ้ไหนมาแม่ พี่ชัยไอ้ไหนไหนๆมากินน้ำกัดเนี่ยกับพี่ชัยน่ะปานพี่ปอบ
เออแซ่บอยู่แล้ว
อันนี้ยืนให้กำลังใจอันนี้ยืนให้กำลังใจ
พี่น้องบ่กินข้าวน้ำไผ่จะเกลือ
อันนี้กินแต่น้ำเมียตลอดไหมไปเห็นย่ำใดกัน
อันอันนี้อันนี้เลยไหมนี่พี่น้องอันนี้ไหมนี่
คือเจ้านั่นแหละ
ตอนเศร้ามากับเมื่อกี้ตอนเศร้าอะนะ
ไม่กันเขาต้องกินข้าวกับกับกับเนี่ยคือพี่ปอบนี่เนาะกินข้าว
เออ
เอานั่งเลย
เออ
บ้านคอยเอิ้นพี่ปอบเลยเนาะบ่กินข้าวกับคนเนาะ
โอ้ยคนไม่อยากเป็นเด้อ
เอาเรามาดูเมนูวันนี้ก่อนเอาเร็วเร็วเร็ว
เอาแล้วโดนกดดัน
คนก็ไม่อยากเป็นเด้
นายมา
อ
ถ้าไม่อยากเป็นผีปอบต้องกินข้าวกับเพื่อน
เอามีธรรมดามาฝาน
ทีมลากมันเถอะนะ
เอามา
เราเราก็ไม่อยากเป็น
เอามีดเร็ว
บรรยากาศ
ผีปอบเราจกข้าวเหนียวแล้วกัน
มามามา
ถ้าไม่กินข้าวกับเพื่อนนะเขาเอิ้นเป็นผีปอบ
จกข้าวเหนียวแล้วกัน
โอ้ยนัว
ไม่จ้างว่าอย่างนั้นไปหาใจอย่างนี้เด้อ
โอ้ยคอยมาเป็นแล้วคอยกินแล้ว
ผ่านแตงมือผ่านแตง
แซ่บด้วยนะ
พ่อผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่
ยักจางจะ
แซ่บแซ่บ
โอ้
เข้มของเม็ดขโมย
ไปเฮ็ดเปิดร้านได้อยู่ด้วยเลย
โอ้โห พี่ชัยกินแล้วนะคะ
เอาชิมเลยกินแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นผีปอบแล้วพี่น้อง
แอบอยุ่ฝีมือเจ้าบอก
พี่แอนเป็นไหม
ไม่เป็นแล้วกินแล้วกิน
พี่นายกินหรือยัง
เออ
แล้ว
FC คนให้แม่ทำ
โอ้
กินแล้ว
มา
โหพี่นายก็กินแล้ว
กินข้าวเหนียวแล้ว
นายกินหรือยัง
กินอยู่
กลัวเป็นผีปอบกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ญาติมันพี่ปอบ
พี่แอนก็กินแล้ว โอ้โห
กินข้าวเหนียวแล้ว กินข้าวเหนียวแล้วจะได้ไม่เป็นสีปอบ
อ่าถ้าใครไม่นั่งดีๆ ก็จะเป็นผีปอบตัวใหญ่พี่น้องเลย
โอ้ย
เอาแล้วเอาอีกแล้ว
เราก็จะเห็นผีปอบหลายคนเลย
เออ
เรียนเชิญครับเดี๋ยวถือให้กล้องครับผมอ่ะไปไป
นะคะ
มาถือให้เลย
แล้ว
เรียนเชิญครับผมเดี๋ยวถือกล้องให้หายห่วง
แล้วเนี่ย
โอ้โห บริการทุกระดับประทับใจกับ
ตั้งไงป้าต่อย
ไม่เอฟชัยเขาไม่กินข้าวกินข้าวมื้อเช้า
ให้ ให้ป้อนไหมฮะ
เอฟชัย
เมื่อนานก็ผิวซึมดีกว่า
ส่วนมากกินกาแฟ
เฮ็ดเวียกเมื่อยกับกินน้ำกันตัว
เคล็ดลับของความ
แล้วตัวนี้ก็ซุกเนี่ย
ใช่ไหม
เออแต่เอ็มก็ไม่มานั่งทางนี้
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
นี่ลูก
กินแต่เช้ามัน
แม่
นี่เหรอซ่อน
ยังไงไง
จะเป็นผีปอบตัวพ่อ
เอาซ่อนกูซ่อนกูเต็ม
บอก
จ่าเอ็มเป็นผีปอบ นั่งบนทางนั้นอ่ะ
เขาให้ได้เป็นดอกเนาะจะเอ็มเนาะ
ขาดเจ้ายังเป็นเลย ตอนนี้พี่ชัยก็ยืนเป็นผีปอบเป็นเพื่อนจ่าเอ็ม
นั่งอยู่นี่แล้วเป็นประธาน
เคล็ดลับของเราที่จะให้พี่ๆกินข้าวด้วยกันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นผีปอบนะคะ
บ้านบ้านเอาไปอันนี้ได้นอนเนาะให้กินข้าวเลยเนาะบ้านเอิญไปไปขากินได้เนาะ
ฮะ แมนอยากให้กินนี่จังแมนว่ามันยาก
คือเด็กหน่อยดิของกินเขา
เออ
ไปพันคนหนึ่งเนาะไปพันมาไปเข่าเนี่ย
วันนี้พันเราก็กินไหนหึงหึงนั่นน่ะกินหมูเนาะ
เออภาพอยู่หันแหละ มันยังพัน
แมนแต่ว่าคนกินเพิ่นก็กินแป๊บเดียวเพิ่นบ่ได้กินโดนไหมมันพันมันกิน
คำหลงคำหลง
สามสี่คำเราก็อิ่ม
มันมีอยู่ผีปอบแต่มันไม่เคยกินจักเถอะมาไหน
กินคำหลง
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เป็นแล้ว
กินแล้วเด้เมื่อกี้เนี่ย รอดรอดไปแล้วพี่นายไม่ใช่ปอบแล้ว
รอดแล้วรอดแล้ว
ในแอปใดแดงจึงคืมทำกับข้าวเรา
ตอนนี้แดงขึ้นเอาไปปล่อยเอาไปโพดแล้ว
อันนี้มะเขืออะไรช่างพงสีม่วงม่วงๆนี่
ไปโพดอยู่ตรง
กินคำเดียวกันยังกันยังมีเสื้อ
มะเขือตอแหล
บอกเขาว่ามะเขือตะแหล
ปอบนะ
มะเขือตอแหลหรือมะเขือเปราะสีม่วง
เนาะ กินข้ามเดียวเราจะยยอมมะเขือนั่น
มะมะเขือตอแหลนะเขาให้กินลูกละค
เอ้าคือว่ามะเขือตาแหล
เออ เอามาหน่อย
มันตอแหล
เอ้ามันหน่อยมันตาแหลบ่
บ้านแม่แม่บ้านแม่จะเรียกว่าแบบนี้ได้มันน้อยๆนี่
แม่แม่อ้อม
ตาแหล
ฮะ
ภาคกลางเขาเรียกมะเขือเปราะสีม่วง
ดีถ้ามันไม่เป็นสีเทา
บอก
ถ้าถ้ามันเป็นสีเทามันเป็นยังไง
มะเขือเทา
ถ้ามันเป็นสีเทา มันจะผิดกฎหมาย
เอา
โอ้
โอ้ย
ยมุกมันหาหาเครียด
ผักเครียด
ำหมูเออเมื่อคืนน่ะแม่ได้
เอา พริกไป
อีพ่อ
เอ้
กินมาพริก
ย
เมื่อคืนน่ะแม่ได้ดูอยู่ไลฟ์สดเจ้า
ใน ในงงไปเลยนะเมื่อกี้เจอมุกย่างพงเข้าไป
FC บอกว่า
อ่ะของเจ้ามันก็เป็นนั่นนี่
เออ
อะไรธุรกิจสีเทาพ่อมาต่อยบอกสีเทา
แล้วมันตัดมันเองนะ
มันไม่ดีมันผิดกฎหมาย
เดี๋ยวก็จะไปบอกลุงห้ามไปซื้อสีเทา
พ่อจะไม่ห้ามห้ามซื้อสีเทามาทาเพราะมันผิดกฎหมาย
เพราะมันผิดกฎหมาย
โอ
โอ้
้
ธุรกิจสีเทา
อืม
อันนี้เขาเรียกสีอะไรเสื้อ
อันอันนี้สีอะไรเสื้อ
อย่าใส่เด้อตำรวจจับ
อย่าใส่เด้อ
สีเทา
ช่างพงเป็นคนสี
ผิดกฎหมายอะ
อ้าว
เทา
เจ้า
ทำพงสีเทานี่หว่า
เจ้า
เต็มเต็มๆเลยล่ะ
โอ้โห ช่างพงสีเทา
เอ็ด
แก้ตัวบ่ได้บาทเท่านี้
นะ
เอาในไรบันนี้
เออแต่ตัวมาแล้วสีเทา
สีเทาบ่เนี่ย
เออเท่าไร
แมน
เอาพี่ชัยด้วยด้วยเลย
พี่ชัยด้วย
เอา
เอา
กางเกงกับเทา
เลยเป็นคนสีเทาทั้งคู่เลย
รองเท้าก็
เป็นคนเทาๆได้เลย
ดีนะรอดไป
เพราะว่าเป็นสร้างไปแสงไปน้ำกันครับโดนก็โดนน้ำกันครับ
โอ้เราเป็นคนขาวสะอาดนะคะ
อ๋อค่ะ
ไปโหลดสอง
เราใส่สีขาว
อยู่ทีมสั่ง
คนของเจ้า แล้วเขาว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ขนยาไปช่วยโควิด
บอก
เมื่อคืนผมไลฟ์สด
เอาก็นั่นเด้โรงพยาบาลนั่นมุกดาหารกับดงหลวงนั่นเด้ บ่
ผลยาได้เหรอ
โอ้โอ้เป่าโอ้เป่าถึงกับอึ้งนะเจอคำพูดนี้
เอา
แม่อย่าอย่าเว้นนานยาน่ะ
อย่า
เมื่อคืนนี้ต่อไปนี่แม่
อย่าเว้น
ขนยา
บอกว่าแบบนี้นะช่างพง
หึ
แม่ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้สุดยอดว่าคนแม่น้อยที่สุดในโลก
เออ
สไลด์เราสิบเจ็ดคน โอ้
อีแม่ก็เลยลงซะ
อีเมมาไปเบิ่งลูกขอบไผในไลฟ์สดสั่งพงแน่ไผแน่แล้วโอ้ยลง
เออ
ป้าแตนคนหนึ่ง
สะดอกว่ะ
เออ
ป้าแตนด้วย
ไปหานอนซะดีกว่า
เออ แม้นเมื่อคืนกับเข้าไปคอมเมนต์ในช่องป้าแล้ว
เอาประเจนกับตาไล่พร้อมกันได้
แม่
อืม
คืน
บอกถึงกับน้อยใจนะคะนะ
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อสายไปหาลุงหน่อย
ว่า
อืม
ห้ามซื้อ
เดี๋ยวเออกลัวลุงซื้อสีเทามา ลุงน่าจะซื้อสีนะ
โทรไปเมนูนี้
เออ
โอ้ลูก
ซื้อสีมาเห็นหยัง
อ่ะ ต่อสายด่วน
ห้ามซื้อสีเทาเด้อองสิ
ซื้ออย่างนะยา
ต่อสายด่วนถึงลุง
มันผิดกฎหมาย
โอเคเดี๋ยว ที่กฎหมายได้สีเทา
ให้ซื้อสีขาว
ในการเดี๋ยวตู้ให้
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะพี่น้องเลย
นี่นะคะบรรยากาศ
พ่อใหญ่บอกพ่อมาต่อยด้วยว่าขนยานะอย่าอย่าอย่าเว้นวรรคยาว
เออ อย่าเว้นวรรคยาว อ่า
สีเทาธุรกิจผิดกฎหมายและใส่สีดำนี่ธุรกิจเรียบร้อยมาก
เตาถ่านก็สีดำ
โอเคค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะคะ
พี่น้องเอ้ยพี่ปอบเสือขาวไปแล้ว
เช้านะคะมา
ไปแล้วลงคลิปแล้วค่ะแล้วพี่ก็ได้คลิปแล้วไปแล้วละค่ะ
คุณ
เดี๋ยวอีกสักพักคงจะเห็น
รีบเลย
วายมันแซ่บเด้อแกง
เสื้อจำพง
ตกหรอกข้างตกหรอกวะ
วายเด้อ
ฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้เดี๋ยวจะคืนเพิ่งก็ถ่ายคลิปไปแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่เมื่อวานคนทำ
เขาออกมาช่วยงานเอ็นไนเด้
อืมเพราะว่าโพธิเพิ่นก็ช่วยงาน
จะกินจะทำนี่
บรรยากาศช่วงเช้าๆตลาดไปแล้วบอกตลาด
คลิปตาถึงแปดนาทียัง
ยังจ้ะยัง
ยัง
เอาพ่อฟื้นอยู่ไซล่ะ
ไล่สดอยู่ป่ะ
ไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวยังเขาเพิ่น้มาตักเอา
โอ เพิ่นจะไลฟ์สดนะบ่เป็นหยังนะให้เพิ่นตักเอาไปกิน
จะดาวพอจะเลย
จักอิ่มบ่อิ่มใส่ตู้เย็นไว้ลูกเดียวแมงหลาย
อืมเอาใส่ไว้รถยังมาเบิดอันนี้กะยังหลายอยู่
อ่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ตอนเที่ยงสงสัย.